โอเคครับ มาถึงวิดีโอตอนที่ 31 ตอนนี้มาสเตอร์จะสอนการสร้าง Profile สำหรับเอาโค้ดขึ้น App Store มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วมาสเตอร์ขออนุญาตเข้า Account ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWTC เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้ง Android และ iOS ส่ง requirement ครับที่คุณต้องการมาให้เราครับ เดี๋ยวเราจะช่วยตีราคาให้ ครับเราทำ training ด้วยครับ ทั้งin-house office หรือจะมา sit in กับเราที่บางนานี่ก็ได้ หัวข้อเลือกได้เลยครับ อยากให้ทำโปรเจกต์แบบไหนส่งเข้ามาเราจัดคอร์สพิเศษให้ ถูกต้องแล้วครับ เรามีออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom แล้วก็รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk สอนก็แบบตัวต่อตัวครับ หรือตัวต่อทีม หัวข้อก็เลือกได้เช่นเดียวกัน โอเคครับ มาถึงวิดีโอตอนที่ 31 ตอนนี้มาสเตอร์จะสอนการสร้าง Profile สำหรับเอาโค้ดขึ้น App Store มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนที่แล้วมาสเตอร์ขออนุญาตเข้า Account ก่อนนะครับนะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปนะครับแป๊บนึงนะครับ จุดไหนเอ่ยเอาลาไปนะครับ ใส่ก่อน 96 906 906เป็นเหตุการณ์ปกติครับ 934 934 บางทีเว็บเนี่ยเราก็ทรัสไปไม่มีอะไรมากครับ อันนี้พอเรานานๆเข้าทีเนี่ยมันก็อย่างเงี้ยบางทีก็จะถามว่าคุณไว้ใจหรือเปล่านะครับเพราะเข้าประจำอยู่แล้วนะครับ โอเคครับไปดูต่อครับ สิ่งแรกครับจะอัปโหลดขึ้นคุณต้องมีขอทวนหน่อยนะครับ สิ่งแรกคุณต้องมี cert มี cert ระดับนักพัฒนา และมี cert ระดับ distribute วันนี้จะเล่น distribute ครับเข็ดนะ ต่อไปครับสร้างตัว identify ตัวที่2จะต้องมีครับ identify ของเราครับมันจะตั้งชื่อว่าอึ่งการ์ตูนนี่ไงมี identify ของตัวมีหรือว่าเรียกว่า App ID ของตัวแอปขึ้นก่อน 3 ต้องมีนะครับ Profile นะครับคราวแล้วเนี่ยเราต้องการสร้าง Profile ชื่อว่านี่ไงอึ่งการ์ตูนของเดฟไว้ซึ่ง Profile ตัวเนี้ยมันใช้สำหรับนะครับในการโยนค่าขึ้นเฉยๆเอ๊ะทำไมเกินก่อนทำไม invalid วะจะพึ่งนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ครับเรากลับมาดูครับโอเคเราค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้คืออะไรเนี่ยอึ่งฟันนี่ก็ invalid นะครับ โอเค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 อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไปครับทีนี้มันจะทำการสร้าง Profile สำหรับนักพัฒนาครับ มันได้เข้าไปที่ตัวบวกตัวนี้หนึ่งที นะครับ เราไม่เลือกตัว developer หรือไม่นะเพราะเราไม่ได้ทำการสร้าง Profile สำหรับในการไป test บนอุปกรณ์จริงนะครับ คราวนี้จะเป็นการนี่ครับมองหาคำว่า distribute ครับ ฉันจะทำการโยนขึ้น App Store เลือก Profile App Store ก่อน ใจเย็นนะครับเสร็จแล้วผมก็แค่กดคำว่า continue ไป นะครับ ต่อไปก็เลือก App ID ของมันครับ หาครับอึ่งการ์ตูน อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอึ่งการ์ตูนเอาหายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะ อึ่ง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 ช้อปปิ้งมออึ่งฟันนี่อึ่งมาเรีย เต็มหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนะเอ๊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 ะ นี่ไงเจอละอึ่งการ์ตูนอยู่นี่นะครับ เลือกอึ่งการ์ตูนไป ต่อไปก็ทำการ continue ไปครับนะครับ ต่อไปมันทำการถามว่าคุณมี distribute หรือเปล่า เห็นไหมครับ ถึงบอกแล้วว่าคุณต้องทำการสร้าง cert 2ตัวคือ cert สำหรับ dev กับ cert สำหรับ distribute นะครับ ฉันก็ทำการติดผูกไปว่าเนี่ย ฉันจะผูกกับตัวนี้ continue ไปครับ มันถามคุณว่าแล้วตั้งชื่อว่าอะไรเมื่อชื่อว่า U N G อึ่ง G A R T O N ตูน แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของมันเรียกว่า A P P F S T O R S T O R S T O R E S T O R E App Store ไปแบบนี้ กด generate ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คุณได้ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเค ใจเย็นๆนะครับ ต่อไปทีนี้แหละ เดี๋ยวเราตอน ทำอาคายเนี่ยก็จะได้ละ นะครับ โอเค น่าจะได้นะครับ ต่อไปครับทีนี้มันจะกลับไปที่ตัว V code ครับ V code นะครับ เปิดขึ้นมาครับฉันไปที่ตัวโปรเจกต์ของเราขออนุญาตเปลี่ยนก่อน นะครับ มาจะไปที่โปรเจกต์ของเราครับอึ่งการ์ตูน ดูนะครับ ตอนนี้เราได้ตัว Profile แล้วนะครับบทเรียนต่อไปที่เราจะสอนคือมันจะสอนวิธีการสร้าง Build iOS ก่อน Build iOS Release นะครับ วิธีการง่ายมากครับผมก็แค่ นะครับ สิ่งแรกครับ flutter flutter C L C L E A N clean ก่อนใช้การ flutter clean ก่อนเพื่อต้องการรับมันต้องการจะลบโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า build นี่ไง เราจะลบโฟลเดอร์นี้พอมาทำงานเสร็จเดี๋ยวโฟลเดอร์จะหายไป ติงโป๊ะหายไปละนะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์ก็จะทำการนะครับ flutter flutter build build iOS แล้วก็ลบลบ release การสร้าง release ของ iOS ไม่ยากครับ ง่ายมาก ง่ายกว่า Android อีก Android ต้องสร้าง keygen key store ก่อนถูกต้องไหมครับ แล้วพอจะทำนี้ได้ แต่เราทำการสร้างตัวเวอร์ชัน release ของมันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำ archive ที่ตัว Xcode แล้วก็ทำ validate แล้วก็อัปโหลดขึ้น store ของมันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันก็จะกด enter ไป ติงโป๊ะนะครับ รอครับ เราจะเสร็จนะครับ มันจะวิ่งพักหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็จะทำการดูโปรเจกต์ เห็นโปรเจกต์แล้วล่ะแบบนี้ เราทำ port install เราจะเสร็จครับนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ สิ่งแรกในการที่คุณจะอัปโหลดขึ้นตัว store เนี่ย คุณต้องมี Certificate คุณจะต้องมี Identifier คุณจะต้องมี Profile นะครับ ตัว Profile เนี่ย ถ้าคุณต้องการจะเอาเข้ามาทำการทดสอบบนเครื่องจริง ก็ต้องสร้าง Profile ระดับ Dev แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันจะทำการโยนขึ้น store ต้องสร้าง Profile ระดับ App Store แบบนี้เราต้องทำเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอา Profile ตัวนั้นมาผูกตอนทำ validate ครับ เดี๋ยวคุณจะพบว่า อ๋อ มีหลักการเป็นแค่นี้เองนะครับการขึ้นมานั่นสำหรับใครที่ทำไม่ได้ไงก็ทักถามมาเตอร์มาได้นะครับขึ้นมา รอมัน port install จนเสร็จครับปล่อยแป๊บนึงครับ มันจะ long time หน่อย มันจะ long time มันจะนานหน่อย ปล่อยแป๊บนึงครับสำหรับใครที่ติดขัดอะไรไม่ได้ก็ถามมาสเตอร์ได้นะครับแล้วขึ้นมามาสเตอร์จะพยายามตอบทุกคำถาม ถึงแม้จะไม่ได้มาเรียนกับมาสเตอร์ก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ถามมาถ้ามีเวลาจะตอบให้เลย แต่ต้องออกตัวก่อนว่ามันไม่ค่อยมีเวลานะครับ ติดทำโปรเจกต์ด้วยบางทีมีคนมาจ้างเขียนเนี่ยเราก็เขียนให้ลูกค้าบางทีก็ไม่ได้มีเวลามาเข้ามาดู แต่ถ้าเกิดมีปุ๊บจบแอบแป๊บมาพักผ่อนเนี่ยจะเข้ามาดูโซเชียลจะรีบมาตอบให้นะครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงเนี่ยจะเอาโปรเจกต์คุณมาปรึกษามาสเตอร์ก็ได้ ปรึกษาฟรีครับ โทรมาเลย หรือจะทำทิ้งมันก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้ครับ ปรึกษาฟรี แต่ว่าถ้าไม่ไหวจริง ถ้าอยากให้จับมือทำคุณก็หาวันที่สะดวกมาสัก2วัน เดี๋ยวมาสเตอร์จะจับมือทำเองครับ ไม่ยากเราจะเสร็จนะครับในสภาวะที่เป็น long time อย่างนี้อย่าเพิ่งไปหยุดมันนะครับ ถ้าหยุดมันจะทำให้โปรเจกต์เสียหายได้ แต่ถ้าคุณเผลอหยุดคุณต้องไปลบ port อีกทีครับ มันจะมี port Profile ครับ เริ่มทำตัว compile link แล้ว เย่ได้มาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับพอคุณทำการ build ตัว iOS เสร็จมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ ฉันได้นะครับ build ตัว iOS Runner ไว้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคครับ ถ้าคุณสำเร็จจบขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเปิด Xcode กันเพื่อทำตัว Archive และ Validate และอัปโหลดไปที่ App Store ครับนะครับ แต่ไม่อยากให้วิดีโอมันยาวมากเอาไว้ตอนหน้าดีกว่านะครับ วันนี้ ขอจบตอนที่ 31 ก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ